สวัสดีค่ะ เนตตี้รู้สึกเนตตี้เมามากค่ะ drunk มากค่ะ drunk too much เนตตี้ก็เลยจะมากินส้มตำนี่พริกสิบเม็ดเหมือนเดิมอ่ะฮะ กับตำแตงอุ้ยน้ำแตงไหล <laughs> อ่ะฮะ ไก่ก็โดนแย่งกินไปแล้วอ่า chicken อือฮะ
อืม
chicken กระตากกระตาก
ทำไม
นี่กินพริกสิบเม็ดก่อน พริกสิบเม็ดนะจ๊ะ ดูพริกสิ อ๋อแซ่บหลายเด้อ เด้อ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 ค่ะเด้ออืม
ไม่เปิดพัดลมไม่ร้อนกันหรือ
อืมพริกสิบเม็ดพริกสิบเม็ดมันไม่แซ่บนะ มันอร่อยมาก อือหือตำแตงก่อน
กินด้วย
ตำแตงตำแตงตำแตงอืม
อืมเป็นไงล่ะแซ่บเวอร์เลยอ่ะ
คุณน้าก็ดังทุมัดแซ่บมาก
อืม
อืมอร่อยไหมคะ
อืม
แซ่บเวอร์เนาะชวนชิมเนาะชวนชิมตอนกันเมาเนี่ยค่ะ เมากลับมาถอดเสื้อมงเสื้อผ้า
เออ เดี๋ยวตุ้งไปอย่างอันเนี้ย
ค่ะพริกสิบเม็ดค่ะ
อืม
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 อืม อืมคุณตกภูแล้ว
อ่า
บ๊ายบาย